ผมบอกวินไปหมู่บ้านอะไรนะครับ
นะครับ
ราชพฤกษ์ราชพฤกษ์ตรงนู้น
ราชพฤกษ์ 2 หรือ
อ่ะ
1ครับ
ราชพฤกษ์2หรือ1 2มันอยู่นี่
2นี่ 1อย่างโน้นครับ
อ๋อไป1
ครับ
เดี๋ยวผมคุยกับหมอไปหนึ่งนะพอหมอเอายาโรคจิตมาให้
ครับ
หมออยู่ไหนนะราชพฤกษ์1ใช่ไหม เพราะผมอยู่หน้าราชพฤกษ์2โอเค1 1เท่าไหร่ครับ
20 บาทครับ
20 บาทโอเคหมอเร็วผมจ่ายตังค์ก่อนนะเตรียมยาไว้ผมเลยนะ20 บาทแบงค์ร้อยครับ หาหมอยาโรคจิตมาให้
อ๋อครับ
มาจากนู่นเลย แพทย์เลยอ่ะผมให้เลย300
ครับ
เดี๋ยวมาส่งผมตรงนี้ด้วย ให้เลย300อ่ะ
ครับผมเหรอ
ให้พี่แหละ300เดี๋ยวไป
มันเยอะไปเนี่ย
ไม่เยอะเดี๋ยวแบกกล่องใหญ่มาเลยกล่องยาใหญ่ อ่ะครับเดี๋ยวมาส่งผมตรงนี้ด้วยนะโอเคหมอเดี๋ยวผมไปกับวินเลยโอเคโอเค ยาโรคจิตนะหมอ อ๋อโอเคโอเค ได้ ลืมกินยาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะหมอ โอเคครับครับครับโอเคโอเค เฮ้ยเขาตามเว้ย หนีเลย เขาตามเว้ย
ข้างหน้าพี่ข้างหน้าครับ
อ่ะ แล้วไหนนะ
นะครับ
ลุงเอาไปเลย300เดี๋ยวผมไปเอง
อ๋อ
เอาไปเลยผมให้
ให้ผมอ่ะ
ไปเลย300ผมไปเอง เดี๋ยวผมลืมกินยาโรคจิตไปอย่างนี้ทุกทีเลย
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับเดี๋ยวผมไปหาหมอเอง
ครับผม
ครับไปนะกลับวินเลย
จะราชพฤกษ์ 1นะ
วิน วิน วินเดี๋ยวไปกลางซอยเนี่ย ไปบ้านก่อน เท่าไหร่เดี๋ยวเอามาส่งนี่ด้วยนัดหมอไงหมอเขายาโรคจิตมาให้กิน รับยาอยู่ยาขาดมาจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวลืม
ไปเถอะไปก่อน
ไม่เอาจ่ายตังค์ก่อนเท่าไหร่ไปอย่างเดียว
ไปก่อนไม่รู้ระยะทางตรงไหน
ในกลางซอยเนี่ย100 เมตร100 เมตรพอ
20 บาทเหรอ
20 บาทอ่ะแบงค์ร้อย ถอนมา80วิ่งดีป่ะน่ะอยู่คนเดียวเด้อ
เดี๋ยวเขารอขาประจำด้วย ขาประจำมา
ขาประจำมา
จ่ายตังค์แล้วด้วย
เท่าไหร่ขาประจำจ้างเท่าไหร่ รอบหนึ่ง
100
100เอาให้200เป็น300แล้วผมจ้างลุงอ่ะ
ไปกลับ100ผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิง
เนี่ยผมให้ลุง 300
ไม่เอาเหอะไม่เอา
เอาไปเอาไป
ไม่ผ่าน
เอาไปไปส่งด้วยไปส่งด้วยเร็วไปเลย300ไป
เอา ส่งไหน
ส่งนั่นแหละกลางซอยน่ะ ยาโรคจิตรับเดือนละครั้งเนี่ยผมเนี่ย ทำงานด้วยโรคจิตด้วยเนี่ย โอเค ลืมอีกแล้ว กินยาโรคจิตยิบเป็นทุกทีเลย รถจอดอยู่นี่ไปลุง